จะขายมือถือมือสองต้องขายยังไงที่ไหนดี ถ้าคิดจะขายมือถือเก่า แต่ไม่รู้จะขายที่ไหนดี ไม่อยากเสียเวลาเดินหาหน้าร้าน แนะนำที่นี่เลยจ้า เว็บไซต์Kaitorasap .com เป็นเว็บไซต์รายแรกในไทยที่มีบริการรับซื้อมือถือมือสองถึงที่บ้าน หรือตามสถานที่ที่เราสะดวกให้เข้ารับได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด BTS MRT ก็สามารถให้เข้ารับได้เลยนะคะ และวันนี้เราก็เรียกใช้บริการKaitorasap .com ขั้นตอนง่ายแค่ไหนไปดูกัน ขั้นตอนการทำรายการก็ง่ายๆ เพียงกดเข้าไปที่ www Kaitorasap .com กรอกชื่อรุ่นที่เราต้องการขาย กรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนบุคคล สถานที่นัดรับ เลือกวันและเวลาได้ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ เมื่อทำรายการเสร็จเพียงไม่นานจะมีแอดมินโทรเข้ามายืนยันการขายกับเราทันที และจะมีเจ้าหน้าที่ทำการเข้าตรวจเช็คเครื่องไม่เกิน 10 นาที หากเรียบร้อยแล้วพร้อมโอนเงินทันที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากเว็บไซต์Kaitorasap .com นะครับวันนี้คุณลูกค้าทำรายการเข้ามาเป็น iPhone 13 Pro Max 256 GB นะครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเช็คเครื่องครับ
รบกวนด้วยนะคะ
ครับ เครื่องคุณลูกค้าตรงตามที่ทำรายการมาในเว็บไซต์นะครับ ลูกค้าสะดวกรับเป็นเงินสดหรือเงินโอนครับ
ขอเป็นเงินโอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ รบกวนลูกค้าเซ็นเอกสารนิดนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นสัญญาซื้อขายนะครับ ลูกค้าเก็บไว้เป็นหลักฐานได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการKaitorasap .com นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายโทรศัพท์กับที่นี่ดีอย่างไร 1. ให้ราคาสูง 2. ไม่กดราคา และ 3. พนักงานสุภาพตั้งแต่แอดมินยันเจ้าหน้าที่ที่เข้ามารับเครื่องเลยนะคะ แนะนำเลยถ้าอยากขายมือถือไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง ถ้าอยากได้ราคาดีได้เงินไวไม่กดราคา ไม่มีค่าบริการในการเข้ารับเครื่อง เช็คราคาให้ฟรีต้องที่นี่เลยเว็บไซต์Kaitorasap .com และอย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ เกือบลืมทางเว็บไซต์ขายโทรศัพท์มีของแถมสุดน่ารัก เมื่อมียอดขายเกิน 5,000 บาทเป็นต้นไป อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ